สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับ วันนี้ผมมากินร้าน Sushi Seki นะครับ ซึ่งเป็นร้านซูชิที่อยู่บนชั้น 5 สยามพารากอน ถ้าใครที่มาดูหนังที่เนี่ยต้องเคยผ่านหรือเคยได้กินอาหารญี่ปุ่นตรงนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าพอขึ้นมาชั้น 5 เนี่ยก็จะได้กิน อาหารแบบกินอาหารญี่ปุ่นแบบชัดเจนเลย แล้ววันนี้เนี่ยที่อยากจะมากินก็คือตัวซูชิ Mega Overload นะครับ เพราะว่าเป็นซูชิที่แบบมีขนาดที่ใหญ่กว่าปกติ แล้วก็ ปลาเนี่ยน่าจะใหญ่ทุกอย่างน่าจะใหญ่ขึ้นไปหมดเลย ก็เลยอยากลองนะครับ แต่ว่าคิวยาวนะครับ มาทีหนึ่งจองประมาณ 7-8 คิว พอดีมาวันนี้มี 6 คิว ก็เลยจองเลยกัน ไม่งั้นเนี่ยไม่ได้กินแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปกินกันดีกว่า เมนูอันนี้เป็นเมนูพิเศษของ Sushi Seki ครับ ก็ หลักๆเนี่ยตัวที่อยากมากินก็เห็นหลายทีแล้วก็คือ Overload นะครับ มันจะเป็นซูชิคำใหญ่นะ ก็จะเป็นเซตนี้นะครับ 1,249 บาทนะครับผม แต่ว่าเขาไม่มีตัวชูโทโร่นะครับ ตัวนี้เขาไม่มีก็เลยสั่งไม่ได้นะครับ ที่สั่งได้จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดปลาไหล ชุด แซลมอนซูชินะครับ เป็นสารพัดแซลมอนนะครับ แล้วก็เซตนี้นะครับ เป็น เมกะเซตนะครับ ผมเห็นว่าตัวนี้มันก็หลากหลายดีนะครับ มีซูชิประมาณ 8 อย่าง ก็เลยว่าเอาตัวนี้ดีกว่า 899 ก็มีเพียบเลยนะ กุ้งมีกุ้งมีหอยมีปลาครบมาให้ครบ น่าจะคุ้มราคาอยู่ อีกอันที่สั่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ข้ามมาเป็นตัวนี้เลย เป็นข้าวหน้าซูชิมิโซะนะครับ เอ้ย เป็นข้าวหน้าคานิมิโซะนะครับผม ก็มีหลายแบบเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ก็น่าสนใจคือเรื่องอยากกินปลานะครับ อยากกิน แซลมอน อยากกินโฮตาเตะ ก็เลยเลือกเป็นไคเซนด้งครับ แต่มีคานิมิโซะด้วย อันนี้ 399 นะครับ เดี๋ยวก็อยากรู้เหมือนกันว่าชามมันจะใหญ่ไหม ลองดู คือบรรยากาศสาขาที่เนี่ย มันจะประมาณนี้นะครับ ก็คือที่นั่งอาจจะไม่ได้เยอะมาก ก็เลยแบบคิวมักจะเต็มบ่อยๆ นั่นเอง อันนี้พอมาถึงเขาก็เสิร์ฟซุปมาให้เลยครับ ตัวซุปมิโซะเนี่ย refill ได้นะครับ ไม่ใช่เป็นซุปมิโซะด้วย เป็นซุปใส นะครับ ซุปใส กลิ่นหอมเชียว ลองชิมดูหน่อย รสชาติเข้มข้นเป็นซุปสาหร่ายนะครับซุปใสซุปสาหร่าย refill ได้ อันนี้ชาเขียวครับสั่งมาต่างหากก็ refill ได้เหมือนกันนะครับเป็นชาเขียวเย็น โอ้มาแล้ว
มิโอเวอร์โหลดค่ะ
Mix Overload นี่มาแล้วนะเป็นซูชิ mix overload นะครับ แล้วก็ ข้าวหน้าปลาดิบ เป็นคานิมิโซะด้วย
นี่สำคัญ
น่ากินดี อันนี้ซุปเติมได้นะครับเขาก็จะเปลี่ยนถ้วยใหม่มาให้เราเลย
อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้
จิ้มก่อนนะ คำใหญ่มากเลย
คำใหญ่จริง
เฮียว่าจะกินหมดไหม
น่าจะได้อยู่คำเดียวไหวไหม
โอ้โห อืม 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 นุ่มกรอบอ่ะ
นี่ ซูชิแซลมอนนะครับก็สังเกตว่า ชิ้นมันจะใหญ่กว่าปกติประมาณหนึ่งเลย มีป้ายทองมาด้วย เติมวาซาบิซะหน่อยหนึ่ง
อร่อย
คำใหญ่นะ
อืม
กินคำเดียวไม่น่าจะหมด
เต็มคำเลย
อือหือ อือหือ
อร่อยมาก
อืม
มัน
อืม
มีอย่างละสองคำพอดีเลยแหละ
อืม
หนูเดานะนี่ก็กุ้งสอง
อืม อืม
แต่ปลาหมึกมันจะมีอันเดียวปะ
อืมมันมีฟัวกราเป็นท็อปปิ้งอ่ะ
นี่เหรอ ได้นี่ของเฮียมีอันนี้ด้วยนี่คืออะไรอ่ะโอโทโร่เหรออ่ะเมื่อกี้หนูกินฝั่งนู้นไปละ
อืม
แล้วคือเนื้อปะ กินโฟกาก่อนแล้วกัน
อืมอืม
โฟกาปกติเขาจิ้มวาซาบิปะ
ไม่จิ้มเหมือนกินเปล่าๆ
จุ่มได้ไหมจุ่มแล้วกัน
คือถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะดีที่ว่ามีหน้ามาให้เยอะนะครับอย่างเนี้ยเขาโรยหน้าฟัวกรามาให้
โฟกา หอมแบบไอเนี่ย burn ปะ
อืม
ไม่คาวเลยอร่อยมาก อืมโฟกาอร่อยอ่ะ
เนี่ยตรงนี้เอคิดเอาดิ
ใช่หนูเหรอ
อืม
ไม่เกรงใจแล้วนะ
อืม
อร่อย อืม
ฟัวกราดีนะ
ดีเลย
คำเล็กๆไม่
ไม่เลี่ยนด้วย
อืม
พอดีอุ้ยอร่อยอ่ะ ไม่เคยกินโฟกาแล้วแบบรู้สึกแบบ หอม
อืม
หอมขึ้นจมูกเลย อร่อย
ก็คือนอกจากซูชิแล้วก็มีปลาที่เป็นหน้าด้วยนะอย่างนี้เป็น
เหมือนท็อปปิ้งมาเนาะ
ซาบะดอง
อืมนี่ดีมาก ขอใส่ขิงดองลงไปหน่อยน่าจะฟิน
อืมอร่อย เนื้อไม่แห้งด้วย เนื้อฉ่ำ
อืมอื
โหมีเอนกาวะมาต่างหากด้วยอ่ะ
ไปกินเลย
เอนกาวะ
ไปกินเลย
นี่เป็นเอนกาวะนะครับ ก็คือขี้ปลานะครับ ขี้ปลาที่มีความแบบฉ่ำแล้วก็ burn มาหอม
หนูจะลองปลาอันนี้แล้วนะ
ๆละลายในปาก
นี่ เอนกาวะคืออันที่เราไปกินแล้วมันละลายในปากใช่ไหม นี่หนูจะลองตัวนี้ อันนี้ปลาอะไรไม่แน่ใจปลาปีกนกอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวก่อนนะวันนึงขอใส่วาซาบิ
คือเหมือนซูชิจะมีประมาณ2คำหมดเลยนะ
ใช่ เมื่อกี้หนูกินแซลมอนไปคำหนึ่งละแต่บางอย่างก็จะมีอันเดียวอย่างอันนี้ หนูจะกินคำเดียวหมดเลยนะอีก
คำใหญ่ดิ เนี่ย คือเทียบกับตะเกียบคือแบบชิ้นใหญ่มาก หารเฉลี่ยตกคำละ100นะ แต่ว่า คำใหญ่อะแล้วก็เนื้อดูเนื้อเนื้อ
เกรด
สะใจ
เกรดคุณภาพโอเคนะ
เนื้อให้มาสะใจมาก เต็มมือเลย
เผ็ดน่าดูเลย สุดยอด ถ้าเกิดรู้สึกว่าไข่มันแห้งคอไปก็นี่ ซดน้ำซุป ร้อนๆพอดีเลยหนูว่า เบาๆไม่หนักไป
สรุปมันมี9คำเหรอ ก็เนี่ยเหลืออีก5
อ๋อ
ในนั้นเขียนว่ามี8แต่ว่าในนี้มี9คำ
แล้วก็หนูกินนี้ไปหนึ่งอันนี้ไปหนึ่งเออว่ะจริงด้วย9คำ
แซลมอนชิ้นใหญ่
ใช่ เดี๋ยวนะหนูแอบอยากดูข้าวอ่ะขอดูหน่อยได้ป่ะ ข้าวเขาใช้ข้าวอ๋อเขาใช้ข้าวแค่นี้เองเห็นไหม
ข้าวมีเครื่องด้วย
เออมันมีเครื่องข้างในใช่ ข้าวไม่เยอะนะ แบบว่าไม่แน่นเน้นเครื่อง
เป็นซูชิข้าวแดง
ใช่เป็นซูชิข้าวแดงนี่
คำมันใหญ่กินแล้วทรมานเหมือนกัน
อืม หวาน ปกติหวาน
เรามาลองอันนี้ดีกว่า ปลาดูเนื้อมันดีมาก คำดูใหญ่
อยากลองใช้มือบ้างอ่ะ ขออนุญาต ใช้มือนะหนูขอแบบ
กุ้งมันมีหาง
โอเค คำนี้ต้องกินไม่หมดแน่เลยมันเหมือนใหญ่กว่าปกติ
จริง
<laughs> challenge สุดๆอ่ะเอาละ
คำใหญ่มาก เป็นซูชิกุ้งหวานนะครับ แล้วทำมาเป็นแบบมากิแบบนี้ก็เอาจริงก็กินง่ายดีนะ เต็มปาก คำใหญ่ๆเลย มันจะปากเป็นคำ
อืม เอาก่อนเลยไหมยังไง
เดี๋ยวเรามากิน ข้าวหน้าปลาดิบ ดีกว่า ตัวนี้เป็นคานิมิโซะนะครับ มันปู
ใช่ไหมหนีบขึ้นมาเป็นคำแบบนี้นะ ขอชิมมันปูก่อนเลยแล้วกันนะ นี่นะ เหมือนกินไอ้นี่เลยอะทัฟเฟิล
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ว่ากินแรกมันเหมือนแบบ เราค่อยเหมือนมันปูคำแรกมันเหมือนกินเห็นทัฟเฟิลเลย ใช่ปะ
มันปูแต่ว่า เข้มข้นมาก
อืม
กลิ่นหอมมากโห
อืมมันหอม
เฮ้ยนี่มันคือความฝันอย่างหนึ่งนะแบบบางคนอ่ะอยากกินข้าวกับหน้ามันปูอันนี้เขารวมมาเลยไง
เออ อืม
ปกติเราต้องสั่งมันปูมา
แยก
ในตัวปูในเปลือกปูกระดองปู มันปูในกระดองปูแล้วก็มาราดข้าวเอาแต่เนี่ยเขาราดข้าวมาให้เลย
จริง
แซลมอน
เดี๋ยวค่อยตามด้วยข้าวแล้วกัน อุ้ยเนี่ยเขาราดมาให้อย่างนี้เลยนะเฮียดูนี่ เขาราดมาให้ไม่ใช่แค่นี้นะคือเขาแบบท็อป
ใส่มันปูไหมทั่ว
เออมาให้ทั่วเลยนะ ไหนลองข้าวมันปูกับแซลมอนสิ ข้าวมันปูกับแซลมอน
รู้ละตัวปลาแซลมอนเขาใส่น้ำมันเห็ดทัฟเฟิลมา
อืม
มันก็เลยมีกลิ่นเห็ดทัฟเฟิล
ทัฟเฟิลอืม อืม
พอกินแซลมอนเข้าไปมันมีกลิ่นทัฟเฟิลแบบขึ้นมาเลย นี่มีโฮตาเตะนะครับ
เนาะ
อร่อย
อืม อันนี้ตัวนี้คือตรงอะไรอ่ะ
เนื้อปูครับ
อืม
อร่อยอร่อย
อืม
ผมกินข้าวคลุกมันปูคือโคตรดี
อืม
ข้าวยังอร่อยอ่ะ
อืม
ข้าวที่มันโดนน้ำมันเห็ดทัฟเฟิลลงไป แล้วมันมีน้ำมันมันปูไหลลงไป ซึมด้วย
ถั่ว
อร่อยนะเอาจริงนี่คืออะไรนะ399
อืม ตับเก้า
คุ้มอยู่
น่ากินหลายอย่างเลย
กุ้งหวานนี่ก็คือมาเป็นตัวยาวๆอย่างนี้เลย
มันปูเต็มๆแล้วก็นี่วางด้วยปลา
มันปู top ด้วยเนื้อปลา
ใช่แล้วก็จะกินอย่างนี้เลย
ชาเขียวเติมได้เยี่ยมมาก ดีนะซุปเติมได้นี่เติมไปกี่ถ้วยครับ
สามถ้วย ตอบโจทย์คนที่ชอบกินอะไรต้มๆ <laughs> ซุปเขาอร่อยค่ะ รสชาติเข้มข้น
สาหร่ายให้เยอะมาก
มีสาหร่ายให้ด้วยนี่กินไปแล้วคำหนึ่งแบบใหญ่ๆนี่ก็ลองดู อืม ร้อนๆเลยอ่ะ
ก็กินทั้งหมดนะครับก็ ซูชิ overload นะครับ899แล้วก็สุโก้ยไคเซนคานิมิโซะด้ง399นะครับ ชาเขียวแก้วละ55บาท ก็รวมแล้วก็มีบวก10บวก7ด้วยครับก็รวมอยู่ที่ 1,657 นะครับมื้อนี้กิน2คน อิ่มๆเลยครับผม แล้วก็สะสมแต้มสมาชิกได้ด้วยนะครับก็สมัครสมาชิกฟรีนะครับแล้วก็รับสิทธิพิเศษจากสมาชิกได้ด้วย วันนี้ก็ได้กินซูชิ overload นะครับซูชิ big size จัมโบ้นะครับ ชุดหนึ่งก็ประมาณ 600-700 ขึ้นไปนะครับแต่ว่าคำหนึ่งเนี่ยใหญ่มากๆแล้วอาหารต่อคำมาตกประมาณคำละ100และที่สำคัญคือหน้าที่เขาให้มาเนี่ยเยอะมากๆเลยครับฟัวกราที่ top มาคืออร่อยมากหลายๆอย่างที่อยู่ในชุดเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าคุ้มราคาดีครับแต่อาจจะแบบติดบวก10บวก7นิดนึงก็อาจจะทำให้ราคามันดูสูงขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าถามว่าภาพรวมโอเคไหมผมโอเคครับหลังจากที่ผ่านชั้น5เราก็ได้กินมาตลอดอยากกินมาตลอดวันนี้ก็ได้กินแล้วครับ ถ้าใครอยากกินซูชิอร่อยๆนะครับก็แนะนำนะครับร้าน Sushi Seki นะครับชั้น5สยามพารากอนนะครับอยู่ตรงโรงหนังเลยก็เดินขึ้นมาก็เจอเลยครับหรือถ้าใครไปห้างอื่นนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ชั้นโรงหนังเหมือนกันเช่น เอ็มควอเทียอะไรเงี้ยก็อยู่ชั้น4นะครับผมยังไงไปลองกันได้วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย